มื้อนี้น้องมิวก็ไปโรงเรียนแม่นบ่ พ่อปู่กับแม่ย่าก็ไปนาไปสามเขาคือเก่า พ่อกับแม่กับลูกชายก็อยู่นำกันสามคน ก็อยู่ขัวกันเลี้ยงกันแบบนี้ล่ะ บอกเลยว่าเทิงม่วนเทิงบันเทิง แต่ใดๆคือมีความสุขค่ะ อุจุอาจาคักแน่แต่ละมื้อ <laughs> ตอนเช้าคุณพ่อก็สิเอาลูกเด้ เพราะว่าคุณแม่ต้องเข้าเฮ็ดงาน ต้องเข้าไลฟ์สด แล้วก็ต้องพากย์คลิปจังซี้นะ แต่ว่าช่วงบ่ายก็เป็นหน้าที่ของคุณพ่อครับ คุณพ่อก็สิมาคีย์ยอดงานต่างๆ แล้วก็สิมานั่งตัดต่อคลิปให้แม่ นี่ล่ะกิจวัตรประจำวันของพวกฉันแต่ละมื้อ บอกเลยว่าบันเทิงค่ะ บันเทิงเริงใจ <laughs> และนี่ก็มีแม่ป้าหลงโคกมาย่องอีกแล้ว อีขี้คุยว่าซั่นว่า ก็คลิปที่ว่าฉันนั่งไลฟ์สดไปพร้อมกวยลูกไปพร้อม ฉันใส่เสื้อเหลืองๆนั่นล่ะ ฉันก็เว้าในคลิปประมาณว่าคนจังฉันนี่เมื่อยบ่เป็น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซุอย่าง แบบว่าสามารถเฮ็ดแบบว่าเวลาเดียวก็เฮ็ดได้หลายหน้าที่ อีหยังประมาณนี้นะหญิง แล้วลาวก็เลยว่านั่นล่ะว่าอีขี้คุย <laughs> อันนี้ฉันบ่ถือว่าเป็นคำด่าเด้ ฉันสิถือว่าเป็นคำย่องค่ะ แม่นค่ะ ขี้คุย คุยจังใดให้ได้เงินหลายๆ คุยจังใดให้มีคนฮัก คุยจังใดให้มีคนใจจดใจจ่อนั่งรอคลิปเธอซุมื้อ ถ้าเธอบ่ลงแบบว่าลงคลิปนั่นนะ FC แบบว่าทัวร์ลงค่ะ ขี้คุยจังใดให้สามารถมีกำลังจุนเจือครอบครัวได้เทิงสองฝั่งสองฝ่าย ถ้าขี้คุยแล้วได้ดีแบบนี้ ยายข้อยอยากสิบอกว่ามันมีแต่ผลประโยชน์เด้ เจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันก็สิบ่ไคกว่าไปนั่งคอมเมนต์หาตีผู้นั้นผู้นี้บ่ เผลอๆนะบ่ได้หยังดีเลยค่ะ นอกจากสิถืกเขาตีนทำมา <laughs> แล้วฉันก็บอกคอมเมนต์ลาวไปประมาณนี้ละ แต่ว่าประมาณ 30-40 คอมเมนต์ค่ะ ลูกเพจ FC ฉันองครักษ์พิทักษ์ดุจจ๋า วาย ทัวร์ลงบ่คัก เนี่ย ยาย ข้อยก็บ่ได้ว่าจังซั่นจังซี่เด้ เจ้าก็หาเรื่องให้เด็กน้อยมันถอนหงอกเนาะยาย มีโซเชียลก็บ่หาเล่นให้มันเป็นประโยชน์ ก็มาหาคอมเมนต์ด่าผู้นั้นผู้นี้ แล้วก็สิหาว่าหยังแบบนี้ FC ดุจจ๋านั่นน่ะนั่งหลับหูหลับตาอวยกันเข้าไป ว่าหยังให้ก็บ่ได้ ว่าหยังให้นิดๆหน่อยๆก็มาเครียดแทนกัน เอาทัวร์มาลง เอาล่ะเจ้าของล่ะ เป็นหยังจั่งมาเบิ่งคลิปเขาซื่อๆล่ะ เป็นหยังจั่งมาว่าให้เขา พอเขาว่าให้คืนน่ะดิ้นล้มดิ้นตุย <laughs> นั่นล่ะ ยายบุหลัน เจ้าลองเด้อ ลองเปลี่ยนมาเป็นคนขี้คุย คุยในเรื่องดีๆ คุยในเรื่องที่มีประโยชน์ต่อสังคม ก็สิบ่ให้คุยบ่ให้เว้าเฮ็ดจั่งใดเนาะสู ก็เขามีปากแหม <laughs> อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณช่วงบ่ายโมงนี่ล่ะ เด็กชายดินแดนก็นอนรอบสองตื่นแล้วเด้ สักพักบัดนี้เกิบคุณพ่อขาดค่ะ คุณพ่อว่าจั่งใดฮู้บ่ ปะเฮาไปโนนสะอาดว่าซั่นว่า ก็สิพาคุณพ่อไปหาซื้อเกิบนั่นล่ะ นี่ระหว่างรอคุณพ่อลงไปทำธุระแม่นบ่ อู้ย เพิ่นก็ฟ้าวคว้าไปจับพวงมาลัยพ่อเลย จะแม่นมัก บอกเลยว่าแตกต่างกับตะกี้ตอน 3 เดือนแฮงเด้อค่ะ ขึ้นรถนี่บ่มักแฮงค่ะ ไห้งากๆ แต่ว่าตอนนี้ โอ้ย เห็นรถนี่เอียงโตใส่ไห้ใส่ มื้อนี้ก็สิมาร้านค้าโนนสะอาดเนาะ ก็สิไปร้านทุกอย่าง 20 บาทนั่นล่ะ พอมาฮอดแม่นบ่หญิง พี่ๆพนักงานก็เป็น FC นำได้เห็นน่ะตัวตูนว่าซั่นว่า แล้วเพิ่นเห็นพี่ๆ FC บ่ว่าสิเห็นไผหญิงยิ้มใส่เบิด แต่ว่ายิ้มใส่แต่ห้ามอุ้มนะครับ หยอกผมได้แต่ผมไม่ให้อุ้ม <laughs> ก็บอกแล้วตอนนี้นะ เบิดเฮียนดินแดนเอาแค่ย่ากับแม่ค่ะ เป็นหยังเอา ทั้งๆที่สมาชิกในครัวเรือนก็ตั้งหลายคน แต่มันติดแต่แม่กับย่า ปัญหาคือมันเมื่อยไง มันเมื่อยแค่สองคนไง เพราะว่ามันบ่ให้ไผอุ้มเนาะสู <laughs> จากนั้นคุณพ่อก็ได้เกิบแล้วค่ะ ตัดภาพมาที่ประมาณ 5 โมงแลง บัดนี้ย่าเฒ่าลาวก็อาบน้ำตะเว็นซุมื้อแน่พุ้นน่ะ เพิ่นโพะแป้ง โอ้ย กิจวัตรประจำวันของดินแดนซุมื้อก็ต้องได้ไปเล่นนำย่าเฒ่ายามมื้อแลงนั่นละ และนี่ค่ะ แนวกินในแลงมื้อนี้แม่นบ่ กับปลาไหลที่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปใส่บั้งลันมาได้นั่นล่ะ แม่ย่าเพิ่นฮู้เด้ว่าลูกชายเพิ่นมักผัดเผ็ดปลาไหล เพิ่นก็สิทำการผัดให้ค่ะ อาหารอย่างอื่นก็สิมีผัดผักแล้วก็หมกหน่อไม้นั่นล่ะ ก็สิกินข้าวกันแค่สองสามคน เพราะว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปหยังว่าติไปเตะตะกร้อค่ะ ส่วนดินแดนมื้อนี้ก็บ่ได้มาเฝ้าหมู่ดอก เพราะว่าหยังติเพิ่นตื่นตะเว็น หญิงเพิ่นก็เลยค่อนข้างงอแงพุ้นน่ะ ย่าเอาอยู่ห้องพุ้นน่ะ หลังจากกินข้าวแล้ว ลูกสาวคนโต ลูกสาวคนเดียวก็สิมาท่องแม่สุดคูณค่ะ ท่องแม่สุดคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 หญิงเอ้ย เด็กน้อย 9 ขวบ เอาจริงๆเด้อ สำหรับฉันนะ ตอนนั้นฉันอยู่ ป.4 ป.5 ฉันยังท่องได้ฮอดแม่ 51 ปึกคักปึกแน่ แต่ว่าเด็กน้อยซุมื้อนี้ละเบิ่ง อยู่แค่ ป.3 ครูเขาบังคับให้เป็นเบิดเลยเด้ เป็นแบบว่าแม่สุคูณจนแม่ 2 ฮอดแม่ 12 พุ้นแหม แล้วแบบว่าท่องแบบว่าท่องได้คล่องแคล่ว ฉันละฟังแล้วฉันละงึดเนาะ โอ้ บ่มีสะดุดเลยจ้า <laughs> ขนาดลูกสาวฉันกำลังท่องอยู่แม่นบ่ ฉันก็ต้องลองเปิดอินเทอร์เน็ตเด้ จะสิลองเบิ่งว่ามันท่องถืกบ่ เอาล่าสุดหญิงมันท่องถืกเด้ การบ้านอันนี้ก็สิเป็นการบ้านแบบว่าอัดคลิปในการส่งครูจังซี้นะ อัดคลิปแล้วก็ส่งไลน์กลุ่มคุณครูค่ะ หญิง เอาจริงๆ เด้อ ฉันบ่ได้มานั่งอวยลูกสาวเจ้าของเด้ พี่หมิวน่ะคือเงาสะท้อนของโตฉันอีหลีเด้ ยามฉันเฮ็ดอีหยัง หรือว่าฉันหลุดไป หรือว่านั่นโน่นนี่ น้องหมิวนางก็สิคอยบอกคอยเตือนแม่ แม่ อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ แม่ อันนี้ไม่ต้องทำแบบนี้นะ นั่นโน่นนี่ แบบว่าสมกับความฉอหลอของนางอีหลี เป็นหยังคือต้องว่าบางทีฉันหลุดว่าติ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ เฮาเฮ็ดงานหลายๆ อย่างพร้อมๆ กันแม่นบ่ ไหนสิเฮ็ดงานบ้าน ไหนสิเลี้ยงลูก ไหนสิเฮ็ดงานออนไลน์ บางทีเฮาก็มีเวียงมีวีนจังซี้นะ แล้วบางทีแม่นบ่ ฉันก็แยกเขี้ยวใส่พ่อมันค่ะ ฉันก็แปลงร่าง นางก็สิบอกเด้ พี่หมิวนางก็สิว่าให้แม่ว่า แม่ บางทีนะ พ่อเขาอาจจะเป็นแบบนี้ของเขาก็ได้ แม่ก็ต้องทำใจ แม่ก็ต้องใจเย็นๆ ก่อนพุ้นนะ คือแบบว่าขนาดแม่ใหญ่ส่ำนี้ บางทีแม่ก็คิดบ่ได้เด้สู ต้องให้ลูกสาวคอยดึงสติ โอ้ย ฉันละงึดเจ้าของ <laughs> แต่ว่าอยากสิบอกว่า มื้อวานสิมาเว้าวีรกรรมให้ฟัง มื้อวานเพิ่นไปเล่นกับรุ่นพี่ ป.6 แม่นบ่ เล่นไปเล่นมาสิขอแม่ไปตลาดนัดพู้น บ้านโนนสมบูรณ์ที่แม่เคยพาไปพู้นน่ะ เพิ่นก็เลยสิมาขออนุญาตแม่ แม่ก็เลยบ่อนุญาตให้ไป ก็หน้างออยู่นิดนึง แต่ว่าแม่ก็อธิบายนั่นโน่นนี่ให้ฟังเหตุผล นางก็เลยบอกว่า โอเค ไม่ไปก็ได้ เราไปพร้อมพ่อกับแม่